ในช่วงที่ผ่านมา FED เป็นห่วงเงินเฟ้อ ก็เลยจะพูดขู่ตลอดเวลาว่าจะขึ้นจะขึ้น ท่องเที่ยวจีนยังไม่กลับมาสู่ระดับปกติ ท่องเที่ยวเนี่ยเราเรายังสามารถพัฒนาดึงดูดให้ท่องเที่ยวจากประเทศอื่นเข้ามา เขามีมีวิกฤตเรื่องอสังหาครับ ซึ่งมันมีผลกระทบในระบบการเงิน ซึ่งเรามองว่าก็ยังมีแต่ไม่ได้ไม่ได้ขยายในวงกว้าง ซึ่งเราเป็นประเทศที่เข้าสู่สังสังคมสูงอายุค่อนข้างเร็ว
อืม
แล้วก็มีผลิตภาพที่ที่ลดลงเรื่อง productivity
ค่ะ อืม
การลงทุนในนวัตกรรม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ส่งผลให้
อืม
productivity น้อยลง เศรษฐกิจสหรัฐจะเป็นยังไง FED จึงคิดที่จะลดดอกเบี้ย
อื
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมา
ม
FED เป็นห่วงเงินเฟ้อ ก็เลยจะพูดขู่ตลอดเวลาว่าจะขึ้นจะขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็แต่ล่าสุดตัวเลข จี ดี พี แรงงานสหรัฐดีขึ้น
อืม
ผมเลย FED ก็เลยเริ่มเริ่มสื่อสารมากขึ้นว่าอาจจะเข้าสู่ภาวะที่ปกติที่เศรษฐกิจฟื้นตัว
อืม อืม
แล้วก็อาจจะต้องแทนที่จะคงอย่างเดียวอาจจะอาจจะลดดอกเบี้ย แต่อันนี้ต้องดูข้อมูลเรื่อยๆครับว่าจะจะเป็นยังไงไม่ไม่มั่นใจ ผลต่อเงินทุนเคลื่อนย้ายสำหรับไทยไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยดอกเบี้ย แต่ขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจพื้นฐาน
อืม อืม
ว่าเศรษฐกิจจะโตมีโอกาส
ค่ะ
จริงๆใน sector อะไร
อืม
เพราะดอกเบี้ยมันมันที่จริงผลกระทบไม่น่าจะเยอะ
อืม
เพราะส่วนต่างดอกเบี้ยดอกเบี้ยแท้จริงนะครับ ไม่ใช่ดอกเบี้ยหักเงินเฟ้อของไทยกับ
อืม
ยู เอส มันก็น้อยลง คือในประมาณการเราก็มองว่าท่องเที่ยวจีนยังไม่กลับมาสู่ระดับปกตินะครับแต่ว่าท่องเที่ยวเนี่ยเราเรายังสามารถพัฒนาการท่องเที่ยวได้ในเมืองรอง ดึงดูดให้ท่องเที่ยวจากประเทศอื่นเข้ามาเพิ่มคุณภาพของการท่องเที่ยว เช่นโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่อง พี เอ็ม หรือเรื่อง conservation ecotourism ก็ยังทำได้อีก หลายหลายประเทศ <laughs> ผมไม่ได้ลงรายละเอียดแค่ดู แต่ดูดูจากไซส์ของตลาดท่องเที่ยวของโลกเนี่ยยังมีศักยภาพที่จะยังขยายได้อีก คือเขามีมีวิกฤตเรื่องอสังหาครับ ซึ่งมันมีผลกระทบในระบบการเงิน ซึ่งเรามองว่าก็ยังมีแต่ไม่ได้ไม่ได้ขยายในวงกว้าง ตอนนี้จีนยังมีพื้นที่ทางการคลัง เครื่องมือทางคลังเพียงพอที่จะมาคุม แต่ที่กระทบชัดเจนก็คือเรื่องการค้าเรื่องท่องเที่ยว เพราะว่าไทยเราพึ่งท่องเที่ยวจากจากจีน ยี่สิบ ปีเนี่ยสองสองปีที่แล้วเรื่องสังคมสูงอายุ
อืม อืม ค่ะ
เอ่อซึ่งเราเป็นประเทศที่เข้าสู่สังสังคมสูงอายุค่อนข้างเร็ว
อืม
แล้วก็มีผลิตภาพที่ที่ลดลงเรื่อง productivity
ค่ะ อืม
การลงทุนในนวัตกรรม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ส่งผลให้
อืม
productivity น้อยลง
อืม
potential เราก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ East Asia โดยรวม East Asia อยู่ที่
อืม
สี่จุดแปด
อืม
ของเราก็ถือว่า
สี่จุดแปด
น่าจะต่ำ
ค่ะ
ในในในอาเซียนต่ำที่สุด
ต่ำสุด
ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรนะก็แต่เราก็มีโอกาสที่จะลงทุนปฏิรูปเศรษฐกิจ
อืม
ที่จริงในในประมาณการเราก็ private investment เพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็เราเราดูพิเศษเรื่อง เอฟ ดี ไอ
อืม
ซึ่ง เอฟ ดี ไอ เนี่ยถ้าเกิดดู stock เราเราสูงที่สุดในอาเซียน แต่ว่า
ค่ะ
flow เข้าเนี่ยน้อยลง
อืม
แต่เริ่มมี sector ใหม่ที่ดึงดูดก็คือเรื่อง อี วี Electric ซึ่งเรามองว่าเรื่อง
ค่ะ
Green Tech ถ้าเกิดเราสามารถมี
อืม
carbon price หรือ
อืม
นโยบายส่งเสริมเนี่ย
ค่ะ
คนก็จะหันมาลงทุนใน
อืม
Green Technology
ค่ะ
มากขึ้น
ค่ะ